กวนบัดนี้
ฝนตกครับพี่น้องมื้อนี้ครับบ่รู้ครับย่างไก่ครับพี่น้องมื้อนี้ มีอุปสรรคในการค้าขายแล้วเด้อครับพี่น้องเบิ่งเอาโลด ช่วงนี้นะครับฝนกำลังเร่ง ฝนกำลังตกเนาะครับ มาเบิ่งย่างไก่ครับพี่น้อง ควันกวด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 แล้วเนาะครับพี่น้อง อู้คันฝุ่นไก่อีกคันหนึ่งนะครับของเอ่อพี่น้อง ทางฝุ่นละมาจาก บ้านเฮาฝุ่นละทางฝุ่นก็ได้ ทางฝุ่นก็รถขายไก่ย่างคือกันเนาะครับพี่น้อง อุปสรรคเนาะครับพี่น้องวันนี้นะครับพายุเข้านะครับที่ อำเภอห้วยยอดเนาะครับจังหวัดตรังเนาะครับพี่น้อง ฟ้ามืดฟ้ามัวเลยครับ ออกขายของก็มีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆจังซี่แหล้วเนาะครับพี่น้องนะนี่เป็นหน้าฝนเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจหลายๆเด้อครับที่มาเข้าร่วมเป็น กำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง วันนี้ก็สิออกขายของคือเก่าเนาะครับ ปิ้งไก่แล้วก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิออกขายนะครับพี่น้อง ฝนก็ตกเนาะครับพี่น้องแข่งฝนเรามื้อนี้ หวัดก็เป็นหวัด เบิ่งครับพี่น้อง ฟ้าฝนกำลังเทลงมาอย่างหนัก อุปสรรคในการค้าขายก็ลำบาก ฟ้ามืดตึ๊บเลยครับพี่น้องฟ้าไหลเป็นทางเลยเนาะครับ ฟ้าเป็นน้ำ ย่างไก่ไปขายวันนี้ฝนก็ตกไปกินข้าวกับอะไรอย่างโน้ ฟ้าฝนตกครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตกอย่างแรงเลยล่ะครับ น้ำไหลทางตาดตาด ภูมิถูกฝน เบิ่งครับบรรยากาศ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะครับพายุเข้าที่จังหวัดตรังเนาะครับพี่น้อง ที่ใต้เนาะครับภาคใต้เฮา ฝนก็ตกลงจังซี่แหล้วเนาะครับ ผมก็เทลงมาแบบนี้แหละ อืมตกลงมา
แบบนี้ยังก่อน
โอเซตเทีย ไข่สองพัน พันของเขาเจ้า เขาเจ้าจะไปขายต่างหาก พี่น้องเอ้ยเกี่ยกับน้อง เอาเซ่ครับเซ่ โอ้ตกมาอย่างหนักแล้วครับพี่น้อง น้ำไหลขวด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 เลย เออเอารถพี่น้องเอ้ย ฝ่าฝนเอ้ยธรรมดาแล้วครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนทางภาคใต้เนาะครับ แต่ที่มีฝนตกลงมาอยู่บ่อยๆเนาะครับพี่น้อง พายุก็เข้าแน่เนาะครับพี่น้องหลายมื้อเนาะครับกว่าจะออกกะ สองสามมื้อพู้นละเด้อพี่น้องเอ้ย คือบางเที่ยก็เจ็ดมื้อแปดมื้อพู้นละ ถ้าเป็นจั่งซี้ก็สิโดนอยู่เนาะครับพี่น้อง กว่าจะแล้งกว่าจะฝนจะหยุด หยุดก็หยุดได้บ่โดนเนาะครับหยุดสองสามมื้อก็ตกลงมาอีกคือเก่าเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าหน้านี้ทางภาคใต้จะมีฝนลงอยู่บ่อยๆเนาะครับ ครับชุดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง ชุดใหม่ไฟแรง ย่างเลียงๆเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องไก่ มาเด้อครับมาเอาตำบักหุ่งกับไก่ย่างไปกินเด้อพี่น้อง ไม้ละสิบบาท ไม้ละสิบบาทสิบบาท สิบบาททุกไม้เนาะครับ สิบบาทสิบบาททุกไม้ โดนมาดูไก่ปิ้งนะครับเด้อบ้านเฮาจ่อยอีสานนะครับ ปิ้งใหม่ๆร้อนๆครับพี่น้อง ทางจักหน่อยกัน ครับกลับเรื่อยๆครับพี่น้องกลับเรื่อยๆ กระแสดีบ่มีควันหลายเนาะครับพี่น้องเพราะว่า น้ำมันจะไหลลง ไหลลงมาดีนะครับลงไปครับ
รถนี้ยังจอยไปกินเลยก็แบบ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วนะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งฝนตกยามใจเนาะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆด้วยครับเด้อที่กำลังใจ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะครับกิ๊งๆเนาะครับพี่น้อง เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ้านเฮาจ่อยอีสาน ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆทุกๆท่านทุกกำลังใจเนาะครับ สวัสดีครับ